สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาสอนนะครับกับการทำน้ำใบเตยน้ำผึ้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตรน้ำสมุนไพรอย่างหนึ่งของไทยนะครับ เพราะว่าที่ดูด้านข้างนี้นะครับ นี่คือใบเตยนะจ๊ะก็อันนี้นะครับ เวลาปลูกปลูกต้นเดียวนะครับ แต่ถึงเวลานี้มันก็จะแตกหน่อออกมานะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับสำหรับต้นใบเตยก็จะเป็นใบอย่างนี้นะจ๊ะแต่ข้างๆนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นต้นพริกนะครับมันขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เรียกว่าเพิ่มความอร่อยของน้ำใบเตยได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะอะไรครับเพราะน้ำใบเตยนะครับในทางการแพทย์แผนไทยนะครับ ถือว่าเป็น ธาตุเย็นนะครับ เป็นการปรับสมดุลนะครับ เพราะเมืองไทยเมืองร้อนใช่ไหมครับ เวลาดื่มน้ำใบเตยเย็นๆเข้าไปนะครับ มันก็จะทำให้ร่างกายปรับสู่สมดุลปกตินะครับ รวมถึงนะครับสรรพคุณของน้ำผึ้งนะครับ ที่เอาไว้ช่วยในการนะครับ เจริญอาหารและก็ ลดในเรื่องของความเป็นภูมิแพ้นะครับ เพราะช่วงนี้นะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มาใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับก็สามารถช่วยในเรื่องการภูมิแพ้ได้เนี่ยครับสีน้ำใบเตยนะครับเวลาต้มออกมาก็สีประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ใส่สีนะ สีมันได้ประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดเราเห็นเขาสีเขียวๆเนี่ยคือเขาเป็นใส่พวกสีนะครับ แต่ของพี่อันไม่ใส่สีนะจ๊ะโอเคครับคราวนี้ก็เดี๋ยวมาเริ่มต้นการทำกันเลยนะครับ สูตรง่ายๆนะครับก็คือใส่สองอย่างนะครับกับน้ำใบเตยกับน้ำผึ้งนะครับ แล้วน้ำใบเตยที่ดีนะครับ เราควรจะต้มเองนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับสิ่งที่ได้มาคืออะไรครับนี่เห็นไหมจ๊ะสีสันนะครับจะหนีสีแค่นี้นะครับก็คือไม่มีสีนะครับ นี่แล้วก็ได้กลิ่นหอมไม่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดเราทำกินกันเองเนี่ย เราก็จะไม่ใส่ควบคุมปริมาณน้ำตาลได้ใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับของพี่อันก็จะแบบเนี่ยครับนี่สีธรรมดานะจ๊ะสีธรรมชาติไม่ได้หวานเยอะ จากนั้นนะครับ สูตรนี้มันต้องเพิ่มกลิ่นหอมนะครับของน้ำผึ้งเข้าไปนะครับ นี่เราก็ใช้น้ำผึ้งนะครับที่สำคัญต้องเป็นน้ำผึ้งแท้อย่างดีด้วยนะครับ ผมอ่ะอันนี้นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ ตัวนี้ปุ๊บอ่าสำหรับคนที่ชินแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นมือโปรแบบพี่อั้นนะครับพี่อั้นจะรู้นะครับ ปริมาณเมื่อกี้คือ หนึ่ง ช้อนชานะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่โปรนะจ๊ะยังไม่โปรนะครับยังเป็นมือใหม่นะครับ ก็จะต้องใช้ตัวนี้นะครับ ไปนะครับ เนี่ยใช้ขอโทษทีนะครับ เมื่อกี้ต้อง หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะจ๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะหรือ สอง ช้อนชานะครับ นี่มันก็จะเพิ่มนะครับปุ๊บกินแล้วรสชาติเข้าไปได้นะครับ คือถ้าเกิดใครทำแบบพี่อั้นเยอะๆเราจะรู้นะครับว่าปริมาณเทไปขนาดนี้มันหน่วยเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับคนมือใหม่เนาะก็ต้องดูกันนะครับนี่เห็นไหมครับนี่สีก็จะได้แบบสีทองสวยขึ้นนะครับ ผมนี่แล้วกลิ่นที่ได้ก็ จะมีทั้งกลิ่นใบเตยและกลิ่นน้ำผึ้งออกมานะครับหอมมากแล้วรสชาติก็ ได้ทั้ง รสชาติของใบเตยนะครับ แล้วก็ได้ความหวานของน้ำผึ้งออกมานะครับ ที่สำคัญนะครับความหวานของน้ำผึ้งเป็นความหวานแบบธรรมชาติด้วยนะครับ ซึ่งเข้ากันมากๆเลยนะครับผมและและเพียงขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปทำนะครับกับน้ำผึ้งดอกใบเตยนะครับ ก็อร่อยนะครับผมเพราะว่าใบเตยกับน้ำผึ้งเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเข้ากันนะครับ แต่ว่าจะต้องนะครับอย่าใช้น้ำผึ้งเยอะเกินไปนะสูตรนี้ถ้าเกิดคุณใช้น้ำผึ้งเยอะเกินไปนะครับ ความเป็นน้ำผึ้งเนี่ยมันจะไปกบใบเตยมากเกินไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยพยายามรักษาเบสของน้ำผึ้งที่น้อยเข้าไว้นะครับผมโอเคครับ แล้วถ้าเกิดตอนนี้นะครับใครที่อยากจะได้น้ำผึ้งดีๆนะครับพี่ก็จำหน่ายอยู่นะครับกับน้ำผึ้งดอกลำไยตาพี่ชายกลางนะครับเป็นน้ำผึ้งแท้นะครับจาก สวนเลี้ยงนะครับ ดังนั้นเนี่ยมั่นใจเรื่องความปลอดภัยได้นะครับที่สำคัญนะครับราคาเป็นมิตรกับทุกคนครับแค่ขวดละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับผม